สีสันและบรรยากาศของพวกเราชาวตีห้า ออกปั่นยามเช้า ไม่ใช่แค่เช้าเดียวเช้าๆรอบอ่างบางพระนี่มัน สุดพิเศษจริงๆบรรยากาศ นะฮะ ไปอากาศเย็นๆสดชื่นไปด้วยกัน ในช่วงเช้าๆเยี่ยมมากๆ เอาละครับ เรียกว่ามาถึงตรงนี้ บรรดาขาแรง เริ่มสปินส่งความเร็วกันแล้ว เหลืออีกประมาณ2 กิโล ถึงเนินตกปลา ส่วนบรรดานางฟ้ากับขาลุง ก็กำลัง ปั่นตามไปเรื่อยๆห่างๆแบบห่วงๆปั่นเพื่อสุขภาพ ทางราบริมอ่าง สร้างสมไปด้วยกัน เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย ไป ปั่นแค่ไหวปั่นแค่ไหว